ไม่ต้องขึ้นมาอยู่นั่นแหละลูก
ไม่ค่อยร้อนนะเนี่ย
ฮะ
อาบนะไม่ค่อยร้อน
มันมีลมไหมเนาะ
ไม่มีลมไม่ร้อน
เป็นไรลูกให้เขากินไป ไหน เออนั่งลงนั่งลงให้พี่เสียอาบน้ำให้ สวัสดีค่ะพบกับเราในช่อง YouTube งามโชค Family ค่ะโอ้ยนอนทับสายแล้วลูก นอนทับสายแล้วไหลไหมน่ะ ไหลไหมน่ะ
มานี่นี่
ถอยถอยถอย ถอยเลย โอ้เองนี่เนาะ ลมเย็นสบายมากเลยนะคะวันนี้แดดก็ไม่มีนะ แดดไม่มีลมเย็นสบาย นอนลงเลยงามตา เหยียบสายลูกเหยียบสายน้องเหยียบสาย แน่แน่แน่จะขึ้นไปเล่นแต่ข้างบนเลยเนาะ ดูหน้าเหมือนง่วงนอนเลย <laughs> เอ้ยเอ้ยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ง่วงนอนแล้ว เหยียบสายเหยียบสายลูก เป่าน้ำใส่ตัวเองอีก เป่าน้ำใส่ตัวเองอีกเอานั่งลงนั่งลงนั่งลง เออนอนลงนอนลงนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาใช้หมอบใช้หมอบเอาหมอบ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  <laughs> ดึงขาพี่แล้วดึงขาพี่ ให้พี่เสียนอนเล่นด้วยบ่เออ เออ อาเตือเตือนี่เนาะ สนุกเลย เดี๋ยวให้อาบทีละคนนะคะเพราะว่าพี่เสียอยู่คนเดียว เดี๋ยวพี่งามมาหลัง ให้หญิงกับแม่ก่อนบ่ โอ้ โอ้ย เอากิ้งไปกิ้งมาเอ้ยเอ้ยช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย อ่ะลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ ลุกไม่ได้ เออ อย่า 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 เตื้อ อย่า เตื้อถอย เตื้อถอย ยังอีก ยังอีก เออ เออ นอนข้างล่างนั่นแหละ ไม่ต้องมาถูข้างบน นี่ เออ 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 จักกะอยากกิน จักกะอยากเล่นดอกน้องงามตาเอ้ย นอนแล้ว นอนแล้ว คอรอแคแลแล้ว เอ้ย เอ้ย อ่ะ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เออ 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 นี่ ฉีดใส่หลังแม่วาดนะ ร้อนละ เออ ยายวาดขุดดินแล้ว ยายวาดขุดดินแล้ว กินไปด้วย เล่นไปด้วยนะ เอ้ย ถอยเลย เห็นหญ้าอยู่ด้านบนดิ <laughs> สนุกเลย สนุกเลย นี่ถ้าเครื่องปั๊มนี่จะสนุกกว่านี้เลยนะใช่ไหม พี่เชียร์ไม่รู้เปิดปั๊มเด้ ตัดปั๊มไม่ติด ถอย เอากินต้นไม้แม่แล้ว <laughs> อ่ะ ถอย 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 ลงไป ลงไป อี ตัวป่วนของแท้เลย ดูชีวาด ดูชีวาด สนุกเลย สองแม่ลูก ไปไหนอ่ะ ไปเลย เด็ดหญ้ากิน เด็ดหญ้ากิน นู่นค่ะ พี่งามรออยู่นู่น เออฉีดใส่หลังเลย นอนลงวาดนอนลงเร็ว นอนลงนอนลงจะได้ฉีดหลังให้ไง โอ้ลมแรงมากเลยลมเย็นสบายมากเลย ดูค่ะดูต้นไม้ปลิวนะดูสิ มันไม่มีแดดด้วยนะคะ ลมเย็นสดชื่น นี่ เฮ้ยเฮ้ยเล่นสนุกเลยเล่นสนุกเลยงามตา มาเด้อ มาเด้อมาเด้อคนเด้อ นี่ <laughs> ไปไหน ไปไหนลูกไปไหนไม่เล่นหรอกไม่เล่นหรอกไปไปเล่นกับพี่เสียไป มีชวนแม่ไปเล่นด้วย <laughs> เออเอา หาเพื่อนเล่นด้วยอะขาหลังขาหลังขาหลังใส่พี่เสียแล้วเออเอ้ยเอ้ย
มานี่มานี่
<laughs> มีเบียดเบียดเบียดค่อยๆเบียดนะค่อยๆเบียดไป เอ้ยอย่าเด้อ อย่าเด้อคนน้อยอย่าเด้อ เออมีบแล้ว
ถอยถอย ถอย นี่
ชีวา ฉันเห็นหญ้าเขียวๆน่ะฉันอยากลองชิมดูว่าอร่อยไหม ลองชิมไม่ได้ เออไม่ได้บ่ล่ะ
นี่
ไปใส่ไปใส่ไปใส่ ดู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 จะขึ้นไปแล้ว
อ้าว ตาม หลุดแล้ว
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ เขาวิ่งไปหาพี่เขาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ชมความน่ารักของน้องแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ